การอาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง เช็ดตัวลดไข้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟ้าคำเขียวมี เป็นนักศึกษาพยาบาล จากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการอาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง และการเช็ดตัวลดไข้ค่ะ วัตถุประสงค์การอาบน้ำบนเตียง 1. กำจัดสิ่งสกปรก กลิ่นตัวไขมันและจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บนผิวหนัง 2. ลดโอกาสการติดเชื้อจากสิ่งสกปรกบนผิวหนัง 3. กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต 4. ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย 5. ส่งเสริมภาพลักษณ์ของผู้ป่วย 6. ส่งเสริมการออกกำลังกายของข้อต่อต่างๆ 7. เพื่อสังเกตความผิดปกติของผิวหนังและความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายของผู้ป่วย และส่งเสริม สมรรถภาพระหว่างผู้ป่วยและพยาบาลค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กะละมังใส่น้ำ 2. แป้งหวี กรรไกรตัดเล็บ 3. ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ในกรณีที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สำลีหรือก๊อซ ชามรูปไต ไม้กดลิ้น กลีเซอรีนบอแรกซ์ น้ำยาบ้วนปาก 4. ผ้าขนหนูถูตัว 2 ผืน 5. ผ้าเช็ดตัว 1 ผืน 6. ผ้าคลุมตัวหรือผ้าห่ม 7. เสื้อผ้าชุดใหม่ พร้อมผ้าสำหรับปูเตียง 8. ถุงมือสะอาด 1 คู่
ขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ 1. แนะนำตนเอง บอกวัตถุประสงค์ของการอาบน้ำบนเตียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟ้าคำเขียวมี เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา วันนี้จะมาทำความสะอาดร่างกายให้คุณ เพื่อจะให้คุณรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ
2. ประเมินสภาพผู้ป่วยสอบถามความต้องการการขับถ่ายหากขับถ่ายแล้วให้ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ให้เรียบร้อยก่อนอาบน้ำ
คุณต้องการอุจจาระก่อนการเช็ดทำความสะอาดร่างกายไหมคะ
หากยังไม่ต้องการขับถ่ายให้เช็ดหน้าก่อนแล้วทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ตามหลักการทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนการฟอกสบู่ เนื่องจากผู้ป่วยแต่ละคนมีความชอบต่างกัน บางคนอาจไม่คุ้นเคยกับการเช็ดตัวหลังการฟอกสบู่แทนการอาบน้ำให้เช็ดหน้าก่อนแล้วทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ตามหลักการทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนการฟอกสบู่ เนื่องจากผู้ป่วยแต่ละคนมีความชอบต่างกันบางคนอาจไม่คุ้นเคยกับการเช็ดตัวหลังการฟอกสบู่แทนการอาบน้ำ 4. ล้างมือเตรียมอุปกรณ์ วางอุปกรณ์บนโต๊ะแก้วน้ำใส่น้ำยาบ้วนปาก ไม้พันสำลีหรือรูปไตไม้กดลิ้น กลีเซอรีนบอแรกซ์ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนูผืนเล็ก 2 ผืนสบู่ กะละมังใส่น้ำ แป้งหรือโลชั่น 5. รูดม่านปิดเพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกเป็นส่วนตัวไม่เปิดเผยจากสภาพแวดล้อม 6. เลื่อนไม้กั้นเตียงด้านที่พยาบาลยืนอยู่ลงแล้วใส่ถุงมือสะอาด กรณีผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวจับท่านนอนตะแคงศีรษะสูง และกรณีผู้ป่วยรู้สึกตัวให้นอนศีรษะสูง 7 ใช้ผ้าเช็ดตัวปูแนบใบหน้าด้านข้างที่ผู้ป่วยตะแคงไปและคลุมหน้าอก 8 วางชามรูปไตใต้คางหรือแนบข้างแก้ม 9 ทำความสะอาดภายในปากด้วยน้ำยาบ้วนปาก 2-3 ครั้งเช็ดปากให้แห้ง 10 คลุมผ้าห่มแล้ววางผ้าเช็ดตัวบริเวณอกถอดเสื้อผ้าโดยข้างที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวก่อน 11 ใช้ผ้าถูตัวชุบน้ำบิดพอหมาดเช็ด จากบริเวณหัวตาไปหางตาทั้งสองข้างเช็ดหน้าผากแก้มจมูก รอบๆปาก และบริเวณคอ และสอบถามผู้ป่วยว่าต้องการฟอกสบู่ที่ใบหน้าหรือไม่ หากต้องการก็ใช้ผ้าถูตัวอีกผืนหนึ่งชุบสบู่แล้วเช็ดบริเวณใบหน้าและลำคอ และเช็ดคราบสบู่ออกด้วยผ้าถูตัวผืนแรกที่ชุบน้ำบิดพอหมาดจนสะอาด 12 เลื่อนผ้าห่มคลุมบนผ้าเช็ดตัวที่ปิดอยู่บริเวณหน้าอกใช้ผ้าถูตัวชุบน้ำบิดพอหมาด แล้วใช้ผ้าถูตัวที่ชุบสบู่เช็ดบริเวณหน้าอก หน้าท้อง จนถึงบริเวณเหนือหัวหน่าว 13 หลังจากนั้นใช้ผ้าถูตัว ชุบน้ำบิดพอหมาดเช็ดคราบสบู่ให้หมดจนสะอาด แล้วจึงใช้ผ้าเช็ดตัวซับน้ำให้แห้ง 14 ทากลีเซอรีนบอแรกเพื่อความชุ่มชื่นของริมฝีปาก 15 ใช้ผ้าเช็ดตัวรองใต้แขนด้านไกลตัวเช็ด จากปลายแขนมาหาลำตัวเช็ดด้วยน้ำฟอกสบู่และเช็ดด้วยน้ำเปล่าจนสะอาด และซับให้แห้ง 16 ใช้ผ้าเช็ดตัวรองใต้แขนด้านใกล้ตัวจากนั้นแช่มือฟอกล้างและเช็ดมือ ให้แห้ง 17 ก่อนเดินไปเปลี่ยนน้ำให้ยกไม้กันเดียงขึ้นให้เรียบร้อย พิจารณาตามความสกปรกของน้ำว่าควรเปลี่ยนน้ำบ่อยเท่าไหร่เปลี่ยนน้ำบ่อย 18 ผ้าเช็ดตัวรองขาด้านไกลตัว คลุมผ้ารอบต้นขาเปิดเฉพาะข้างที่จะเช็ด 19 เช็ดขาด้านใกล้ตัวและแช่เท้าทั้งสองข้าง โดยชันเข่าขึ้นฟอกสบู่และล้างเช็ดให้แห้ง 20 เลื่อนไม้กั้นเตียงที่กำลังให้การพยาบาลขึ้นเดินกลับไปด้านตรงข้ามเลื่อนไม้กั้นเตียงลง พลิกตะแคงผู้ป่วยเข้าหาตัวแล้วจึงเลื่อนไม้กั้นเตียงขึ้นอีกครั้ง 21 เดินกลับมายืนที่เดิมเลื่อนไม้กั้นเตียงลง ปูผ้าเช็ดตัวแนบหลังและคอ ฟอกสบู่เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำจนสะอาดซับให้แห้ง 22 ทาแอลกอฮอล์แป้งหรือโลชั่นหากไม่มีข้อห้ามในการนวดหลังให้นวดหลังต่อนวดตามแนวยาว วางฝ่ามือไว้บริเวณด้านก้นกบขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังถึงต้นคออ้อมลงมาที่ไหล่และสะโพก เป็นจังหวะต่อเนื่องประมาณ 3-5 ครั้ง 22 ใช้มือสับเบาๆ สลับกันเร็วๆทั้งสองมือ กระดกข้อมือสับขวางกล้ามเนื้อหัวไหล่หลังสะโพกซ้ำๆ10 ครั้ง 23 ห่อมือให้ปลายนิ้วชิดกันทั้งสองข้างทำให้เกิดช่องว่างตรงกลางฝ่ามือใช้อุ้งมือกระดกสลับมือตบเบาๆขึ้นลงทั่วหลัง 24 สวมเสื้อ ด้านที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวก่อนจากท่านอนหงายใส่เสื้อผ้าส่วนที่เหลือ หวีผมให้เรียบร้อยแจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าได้อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ สดชื่นขึ้นไหมคะ
25 เก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไปทำความสะอาดและถอดถุงมือและล้างมือให้สะอาด
การเช็ดตัวลดไข้หมายถึงการมีอุณหภูมิมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส อาจมีอาการปวดศีรษะ หนาวสั่น อ่อนเพลีย หรือซึมร่วมด้วยในเด็กเล็ก อายุน้อยกว่า 6 เดือนอาจมีอาการชักได้ หากไข้สูงหรือเคยมีประวัติการชัก หลักการเช็ดตัวเพื่อลดไข้คือ การทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อน ด้วยวิธีการนำความร้อนการระเหย เมื่อมีไข้ตั้งแต่ 38.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป วัตถุประสงค์การเช็ดตัวลดไข้ 1. เพื่อนำความร้อนออกจากร่างกาย 2. ทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงในระดับปกติ 3. เพื่อความสุขสบาย 4. เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กะละมัง 1 ใบ บรรจุน้ำประมาณ 2/3 ของกะละมัง อุณหภูมิน้ำประมาณ 27-37 องศาเซลเซียส 2. ผ้าขนหนูผืนเล็ก 3 ผืน หรือมากกว่านั้น 3. ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ 1 ผืน 4. ถุงมือสะอาด 1 คู่
ขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ 1. ห่มผ้าให้ผู้ป่วยและถอดเสื้อผ้าออกในกรณีที่เปิดแอร์อยู่ให้ปิดแอร์ด้วย 2. ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดหมาดลูบที่ใบหน้าให้ทั่วแล้ววางพักที่ซอกคอ เปลี่ยนผ้าชุบน้ำบ่อยๆ 3-4 ครั้ง เพราะบริเวณคอเป็นที่รวมของหลอดเลือด และความร้อนถ้ามีอาการหนาวสั่นให้หยุดเช็ดตัว 3. ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าอกพักไว้สักครู่แล้วเปลี่ยนผ้าใหม่ 4. ใช้ผ้าลูบแขนทีละข้าง โดยลูบจากปลายแขนเข้าหาหัวใจแล้ว พักไว้ตรงจุดรวมของหลอดเลือดได้แก่ ข้อพับรักแร้ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง 5. ใช้ผ้าชุบน้ำลูบขาทีละข้างจากปลายขาเข้าหาหัวใจพักไว้บริเวณข้อพับซอกขาหนีบ ใต้เข่า ฝ่าเท้าทำซ้ำ 2-3 ครั้ง 6. ใช้ผ้าชุบน้ำลูบตัวบริเวณด้านหลัง โดยให้ผู้ป่วยตะแคง เริ่มจากต้นคอเข้าหาหัวใจแล้วเช็ดตัวให้แห้งควรเช็ดตัวนานประมาณ 20-30 นาที หรือตามความเหมาะสม 7. เปลี่ยนน้ำรักษาอุณหภูมิของน้ำให้อุ่นคงที่ตลอดเวลา 8. เก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไปทำความสะอาดแล้วล้างมือให้เรียบร้อย
ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำในการทำสื่อคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อให้ความรู้เบื้องต้นกับนักศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ